ยาเกล็กคูสำหรับบำรุงร่างกายโทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม เจ็ด สอง สอง สาม หก เรื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology
สวัสดีค่ะรายการผู้หญิงมาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงนะคะเช้านี้เริ่มต้นด้วยข่าวที่สำนักกิจการสตรีแล้วก็สถาบันครอบครัวค่ะ ออกผลสำรวจมา แล้วก็ลงในวารสารที่ชื่อว่าวารสารสตรีและครอบครัวน่าสนใจมาก
อ่า
สรุปออกมาผู้หญิงหลายคนแบบโอ้โหถอนใจนะ
โอ
ทำไมอ่ะ
้
สิบอันดับที่ผู้หญิงถูกละเมิด
เออ
ค่ะ
สิทธิ์ของผู้หญิงนะคะ
ค
อ่า
ไม่ใช่ละเมิดทางเพศนะ
่ะ
อืม
ถูกละเมิดสิทธิ์ของผู้หญิงนะคะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นสิบอันดับของสตรีไทย
อ่า
อย่างแรกคือผู้หญิงได้รับค่าตอบแทนการทำงานน้อยกว่าผู้ชายที่ทำงานอย่างเดียวกันค่ะนี่
อืม
อ่า
อันดับหนึ่งอันดับสองไม่ได้รับความเป็นธรรมในหน้าที่การงานเนื่องจากเป็นผู้หญิง
อืม
พอเป็นผู้หญิงปุ๊บไม่เป็นธรรมเลย
โอ
ค่ะ
ค่ะ
้
การงานอะไรมาปุ๊บผู้หญิงแทนที่บางทีงานนี้ดิฉันทำได้นะคะ
ค่ะ อืม
อย่าเลย
ไม่ถูกเลือกด้วย
คุณทำไม่ได้หรอก
ค่ะ
ถูกมองข้าม
อ่าสามถูกกดดันให้ต้องทำตามความต้องการของสามี
เอ้าเหรอ
อืม
นั่นไงแต่งงานไปแล้วกลายเป็นสามีเป็นเจ้าชีวิตเลยนะ
โอ้โห อืมค่ะ
อ่าสี่ถูกสามีหรือว่าคู่รักทำร้ายร่างกาย
โอ้
ข้อห้าถูกกดดันให้รับภาระเลี้ยงดูลูกคนเดียว
โอ้
อ่า
อันนี้จริงนะเห็นผู้หญิงหลายคนเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
นะ
อืม
นี่ยังอยู่ในอันดับห้าคิดดูนะคะ
อืม
ค่ะ
อันดับหกถูกขัดขวางไม่ให้แยกจากคู่สมรสไม่ให้แยกทางกันจะหย่ากันไม่ยอมหย่านะคะเจ็ดถูกกดดันหรือว่าถูกบังคับให้ต้องร่วมเพศ
เออ เออ อื
กับสามีของตัวเอง
โอ้
อ๋
อารมณ์เสียเนาะ
ม
อ
ที่เขาเคยพูดกันว่าข่มขืนเมียไง
อื
ถึงจะเป็นเมียคุณ
อืม
ม
ก็ข่มขืนไม่ได้บังคับใจเขาไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
แสดง
นะ
ค่ะ
ว่าไม่เก่งจริงนะ
โอ้ไปบังคับนะ
เอ้าพูดจริงๆนะเออทำไมล่ะ
อืม
อืมข้อแปดถูกปฏิเสธการได้รับเสนอชื่อหรือว่าพอจะแต่งตั้งเป็นหัวหน้าปุ๊บเป็นผู้หญิงใช่ไหมรอก่อนปีหน้านะและข้อเก้าถูกสามีคู่รักปฏิเสธที่จะสวมถุงยางอนามัย
อืม โอ้โห
ค่ะ
ผู้หญิงบอกเองแต่ผู้ชายบอกไม่
ค่ะ
เออ
อืม
ผู้หญิงก็เลยต้องไปกินยาคุม
โอ
เออ
กลายเป็น้ ต้องทำเองทุกอย่าง
แต่มันก็ไม่ได้ป้องกันโรคได้ไง
ถูกต้องถูกต้องและสุดท้ายนะคะถูกบังคับให้แต่งงานยังมีใน
อืม
ค่ะ
สังคมไทยเราอยู่นะคะซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่เกิดคือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ปีเนี้ย
อืมอืม
ค่ะ
ถูกละเมิดในแง่ของความคิดความเชื่อประเพณีแล้วก็ทัศนคติค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นผลสำรวจมา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ถอนหายใจไหม
เฮ้ย
เออ
อารมณ์เสีย
เออเอาคลายความเครียดกันดีกว่าด้วยการออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ
จ้ะ
เป็นการออกกำลังกายแบบใหม่ การออกกำลังกายด้วยผ้าขาวม้า
อืม
ไปดูบรรยากาศกันที่จังหวัดชุมพรเลยนะคะสำหรับการออกกำลังกายด้วยผ้าขาวม้าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ได้รับการเผยแพร่ ในงานมหกรรมออกกำลังกายด้วยภูมิปัญญาไทยผ้าขาวม้าเฉลิมพระเกียรติซึ่งจัดขึ้นที่สนามกีฬาจังหวัดชุมพรค่ะ
เยอะเนาะ
ก็มีท่านผู้ว่ามาร่วมงานด้วยนะคะ และผู้ที่มาร่วมสาธิตการออกกำลังกายด้วยผ้าขาวม้า
ค่ะค่ะ
ก็คือกลุ่มพลังสตรีชุมพรจากภาคส่วนต่างๆ
เออ
ทั้งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชน
เอ อเปิดเปิดเปิด
แล้วก็อีกหลาย ๆ หน่วยงานด้วยค่ะ โดยเห็นไหมคะตามภาพลีลาการออกกำลังกายของเขาก็คือการประยุกต์ท่าจากการใช้ผ้าขาวม้าในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
มาเต้นประกอบเพลงประจำท้องถิ่นนั่นเอง เช่นท่าเช็ดร่างกายหลังอาบน้ำและท่าท่าใช้ผ้าขาวม้าเช็ดถูเหงื่อใคร
อ๋อ อ๋อ
การออกกำลังกายด้วยผ้าขาวม้านะคะนอกจากจะเป็นวิธีการออกกำลังกายแบบใหม่ที่ไม่น่าเบื่อสนุกสนาน
ค่ะ อันนี้เหรอ
เป็นแรงจูงใจให้ชาวจังหวัดชุมพรหันมาออกกำลังกายมากขึ้นแล้ว ยังเป็นการสืบสานภูมิปัญญาพื้นบ้านของไทยอีกด้วย
ค่ะ
มีแต่ดีกับดีเออ
ค่ะเออเลิศอ่ะเออ
ค่ะ
อ่ะจากออกกำลังกายด้วยผ้าขาวม้านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับผู้หญิงในเมืองก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสทำเช่นนี้
เออ
ก็ไปฟิตเนสกันนะสิ
อ๋
อื
ก็หวังว่า
อ
ม
จะเพิ่งฟิตเนสไงใช่ไหมโอ้ยทำงานเสร็จก็เอาไปกัน
ฟิตเนสค่ะ อืม
ค่ะ
แต่ปรากฏล่าสุดดิฉันเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็กระทบกระเทือนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
ก็คือมีฟิตเนสแห่งหนึ่งโดนแบงค์ฟ้องทวงหนี้เนี่ยนะคะแล้วไม่ยังไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ
ให้กับสถานที่ที่ไปเช่าอีกด้วย
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ก็เลยต้องปิดกิจการ
อ่า
โดยอ้างกับลูกค้าว่าจะปิดฟื้นฟูตอนแรกก็ปิดไม่กี่สาขา
อ่า
ค่ะ
ล่าสุดปิดทั้งหมดสิบสาขา
โอ้
ว้ายหมดเลยไหมเนี่ย
เออบางที่ยังมีอยู่พารากอนบ้างเดี๋ยวปิดปิดเดี๋ยวเปิดเปิด
อ๋อ
เออแต่
อ่า
ลูกค้าก็ไม่ได้รับการแจ้งก่อนว่าจะปิดนะคะ
จะปิด เอา
เพื่อนดิฉันไปนะไปถึงเจอป้ายอย่างเงี้ย
อ้าวเหรอ
ค่ะ
หงายเงิบกลับอ่ะ
เออ
ไปฟรี
เออถูกต้องแล้วตอนนี้ก็มีลูกค้าหรือว่า member ไปร้องสคบ
ค่ะ
คุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยนะคะเป็นแบบเยอะมาก
อืม
เอางี้มีน้องคนหนึ่งชื่อน้องนกเป็นหนึ่งใน member ที่ได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้เช่นกันไปฟังเสียงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คืออย่างแรกเลยสมาชิกตลอดชีพเนี่ยมันก็หลายหมื่นอย่างที่ทราบกันอยู่แล้ว แล้วทีนี้ค่าเทรนเนอร์ส่วนตัวอีก ซึ่งเหลืออีก สี่สิบห้า ครั้ง รวมกันก็อีกหลายหมื่นอีกเหมือนกัน และทีนี้เนี่ยมาเล่นปิดทุกสาขาหมดเลยคิดว่ามันเป็นการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภค ซึ่งถือว่าไม่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปเลยอะค่ะ
น้องนกก็เป็นหนึ่งใน member ที่เดือดร้อนเรื่องนี้มาสามเดือนแล้วนะคะฟิตเนสก็ทยอยปิดตัวลงตั้งแต่แนวรถไฟฟ้าทั้งหลายตามศูนย์การค้าตึกตึกอะไรหลายไปหมดค่ะล่าสุดก็ที่พารากอนอย่างที่บอกก็คือว่าบางทีก็ปิดเดี๋ยวก็เปิด
ค่ะ
สมาชิกล่าแล้วมีอีกนะส่ง message มาทางทางโทรศัพท์หรือว่าส่งจดหมายมาบอกว่าจะเพิ่มสมาชิกจากรายปีจากร้อยบาทเป็นหกร้อยบาทอีกคือแต่ไม่มีที่เล่นน่ะ
เออ โอ้โห เพิ่มค่าสมาชิก
เออแล้วจะมาเพิ่มทำไมก็งงงคนก็ไปร้องเรียนที่
อะไรอ่ะ
มูลนิธิผู้ผู้บริโภคนะคะและนี่ก็คือพี่สารีอองสมหวังนั่นเองก็บอกเลยบอกว่าคนมาร้องเยอะมากส่วนใหญ่ก็คือบอกว่าเนี่ย
เออเออเออ
เป็นหมื่นเลยนะที่ยังไม่ได้เล่นน่ะ
อ๋อ
ค่า พี ที หรือเทรนเนอร์ส่วนตัวอีกอะ personal trainer อีกเยอะแยะมากมายก็ไม่ได้เล่นแล้วจะให้ทำยังไงอะ
อืม
อืม
เสียเงินไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วสัญญาก็ไม่เป็นธรรมอย่างที่ทำที่ก็บอกกันไว้โดยเอารัดเอาเปรียบมากซึ่งทางผู้มูลนิธินี้ก็ได้รับการร้องเรียนเยอะแยะอ้าวไปฟังเสียงพี่สารีกันว่าแล้วผู้บริโภคจะทำอย่างไรค่ะ
ค่ะ
กลุ่มที่หนึ่งก็คงเป็นเรื่อง บอกเลิกสัญญาได้ลำบาก อันที่สองก็คือว่าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่เราไปสัญญาไว้ อย่างเช่น บอกว่าให้เราเล่นได้สาขาใกล้บ้าน สาขาใกล้บ้านก็ปิด เอ่อเมื่อไม่ได้ไปใช้บริการแล้วเนี่ยพบว่าตัวเองยังถูกหักเงินอยู่ทุกเดือน หรือบางคนสาขาที่ปิดเนี่ยก็แจ็คพอตเนื่องจากมีตู้ล็อกเกอร์เก็บของก็เข้าไปไม่ได้นะฉะนั้นเนี่ยผู้บริโภคก็ไหนจะต้องเสียเงิน ไม่ได้ไปใช้บริการ ไหนจะเข้าของที่หายไปกับสถานที่ที่ปิด ถ้าใครที่ได้รับความเสียหายเนี่ยมาที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค หรือมาร่วมมือกันไปฟ้องคดี โดยใช้กฎหมายวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคเนี่ยร่วมกันเอ่อเรียกเงินคืนของทุกคนที่มีความเสียหายเนี่ยร่วมกัน อยากเชิญชวนว่าใครที่ได้รับความเสียหายเนี่ยอย่าอยู่เฉยๆไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือว่า เราก็จะมีธุรกิจออกกำลังกายที่เอาเปรียบแบบนี้เพราะไม่มีใครทำอะไร คือกฎหมายตัวนี้เนี่ยบอกว่าเราสามารถไปพบเจ้าพนักงานคดี โดยที่เราไม่ต้องมีทนาย แล้วก็ถ้าเราไปกันเยอะๆหลายคนเนี่ยเราก็เข้ากลุ่มกันในการที่จะร่วมกันฟ้องได้เลย
อืม
อืม
โดนเอารัดเอาเปรียบอย่าอยู่เฉยๆ
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นจะได้ใจ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็อยู่ดีๆก็ปิดหายลอยนวลไป
อืม
แล้วก็หอบเงินเราไปเนี่ยคนละต้องหลายหมื่นแล้วคิดดูลูกค้าไปกี่พันคนน่ะ
อืม
สบายใจเฉิบไปเลยเพ่ราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะคะที่มูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภคเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไว้ตรงนี้แล้ว
ใช ค่ะ
ใครเดือดร้อนกับฟิตเนสที่นี่ที่ได้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็สามารถโทรศัพท์เข้าไปรวมกลุ่มแล้วเดี๋ยวก็ไปฟ้องร้องร่วมกันได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะคุยถึงเรื่องฟิตเนสก็ดีแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้มี เอส เอ็ม เอส ถามมานะคะคุณนะคะเคยมีปัญหาเมื่อเข้าฟิตเนสหรือเปล่า
อืม
ปัญหาของคุณคืออะไรปัญหาที่คุณเจอเมื่อเข้าฟิตเนสของคุณคืออะไร เอส เอ็ม เอส มาบอกเราเพราะว่าช่วงหน้าเราจะคุยกันถึงเรื่องปัญหาหรือว่าความลับที่คุณไม่เคยรู้เมื่อเข้าฟิตเนสค่ะ
โอ
อ๋อค่ะ
้
ยาวอ่ะ
อืม
ช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ